แล้วเฮาก็มาฮอดวัดกันจ้า อันถ่ายเข้ามานี่ค่ะค่ะฝนตกนองอาๆเด้อจ้ะแต่ว่าวัดน้อยๆเนี่ยก็คักเด้ค่ะค่ะว่าสิเอาเสียงพากตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลยกะบ่ได้ยินเสียงคนเว้าเลยจ้ะฝนตกแฮงจ้ะบ่ได้อ้ายกล้องไปเบิ่งค่ะ เอาแต่บรรยากาศภายในศาลาวัดนะคะ แล้วก็เด็กๆก็กราบพระจ้ะเด็กน้อยกับปูสาดมานั่งทาแล้วค่ะแม่ก็ขอเก็บคลิปวิดีโอก่อนนะคะกับพระแล้วก็นั่งทาจ้ะก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ตามที่คุณยายเว้าจ้ะ มานั่งทาเพิ่นฉันเพลก่อนจ้ะเพราะถ้าเฮามาหลังจากที่เพิ่นฉันเพลแล้วเพิ่นสิบ่อยู่จ้ะทุกคนเพิ่นสิไปเวียกเพิ่นจ้ะระหว่างนี้เฮาก็เตรียมของเฮาเนาะจัดขันหงขันห้าไปค่ะ ก็ให้อันลูกชายผู้ใหญ่เพิ่นเป็นผู้จัด นี่ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ เทียนยาวๆนี่นะจ๊ะรอบหัวซัวคิงค่ะสเอ่อสรุปแล้วก็สามคนค่ะ สวดทั้งสามคนเลยนะคะ ทั้งคุณแม่แล้วก็อ่าลูกชายคนโตคนเล็กสวดหมดเลยจ้ะเทียนสามอันจ้ะก็เขียนชื่อนามสกุลทั้งสามคนลงไปนะคะ ในซองจ้ะก็ยังอยู่ในขั้นตอนการจัดขันห้านะคะ วัยรุ่นจัดก็สิหลายขั้นหลายรอบเติบอยู่จ้ะอันนี้ถึงเวลาสวดแล้วนะคะก็พากันพนมไม้พนมมือในช่วงที่หลวงพ่อเพิ่นสวดนะคะ ระหว่างสวดเพิ่นก็สิจุดเทียนสามคู่นั่นล่ะค่ะ จุดไฟในเทียนที่ประจำตัวของแต่ละคนนะคะสามคนก็เทียมเทียนยาวๆสามคู่ค่ะเพิ่นเอิ้นเทียนรอบหัวซัวคิงค่ะ ความยาวของเพิ่นก็สิรอบหัวคนทั่วไปนี่แหละจ้ะ มีคนบางคนอัดวิดีโอถ่ายวิดีโอเซ้ยอยู่จ้ะได้การขนาดครีเอเตอร์ใหญ่คอย เทียนที่จุดก็มีสามคู่ตามที่เว้าค่ะมีคุณแม่คุณลูกสองคนนะจ๊ะเป็นเทียนประจำตัวของไผ่ของมันจ้ะเป็นความเชื่อเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแล้วสบายใจเฮาก็เฮ็ดจ้ะเพราะคุณยายบอกว่าวัยรุ่นนะขึ้นใหม่นะจ๊ะมันอยากมีแนวเป็นเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวโน้นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี้จ้ะถ้าเฮาเฮ็ดกะมันกะ อ่าพระเพิ่นก็สิคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยก็ว่ากันไปจ้ะ แต่ทางนี้ทางนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการทำตัวของแต่ละคนละจ้ะคันขี่รถประมาทก็สวดลงไปรถเนาะจ้ะ กะแต่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสบายใจนะจ้ะอย่างน้อยๆก็ เอ่ออาจสิซอยได้ในทางนึงเฮ็ดให้เฮาอั่นรู้สึก อุ่นใจขึ้นมาแน่จ้ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะ หลวงพ่อเพิ่นก็จะเทน้ำมนต์อันเก่าผสมด้วยจ้ะที่เพิ่นไปสวดพุทธาภิเษกมาจากทางอื่น แล้วก็อ่าสลิดน้ำมนต์เนาะให้ลูกๆหลานๆทั้งหลายจ้ะ ทางนี้ก็รับน้ำมนต์แล้วนะคะ ค่อยมาจับกล้องถ่ายอีกทีนึง เสร็จแล้วก็ให้ลูกชายโจบออกมาจ้ะ แล้วเฮาก็เทออกจากขันเพื่อใส่กระติกเมื่อเฮือนเฮาจ้ะทุกคนจ้ะมาไว้มากินมาอาบจ้ะมาดื่ม ผสมกับน้ำดื่มผสมเล็กๆน้อยๆจ้ะให้อยู่ดีมีแฮงเป็นสิริมงคลกับผู้กินผู้ดื่มจ้ะเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ เสร็จภารกิจในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปมากค่ะ สวัสดีค่ะ